ลดน้ำหนักสูตรไหนนะครับก็ไม่ได้ผลนะถ้าคุณยังมีสิบสาเหตุอยู่นี้อยู่นะครับเนาะ ความจริงนะครับเรื่องหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ระหว่างการลดน้ำหนักนะครับไม่เคยรู้เลยนั่นก็คือนะครับ คุณเนี่ยชอบโกงร่างกายตัวเองนะเพราะโดยธรรมชาติแล้วนะครับเอ่อนะครับระบบร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันมีระบบที่ดีเยี่ยมแล้วในการที่น้ำหนักเราจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สัดส่วนร่างกายมันจะขยายขึ้นใช่ป่ะล้วนแต่ไม่ได้เกิดในช่วงข้ามคืนจริงไหมเออนะครับเนาะน้ำหนักตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะจากการที่ร่างกายเราเนี่ยสะสมขึ้นมันมากๆขึ้นมาเนี่ยในแต่ละวันวันละเล็กวันละน้อยเนี่ยต่อเนื่องยาวนาน พอผ่านไปหลายๆวันไปเนี่ยปั๊บเป็นปีนะครับหลายปีเนี่ยน้ำหนักจึงค่อยปรับเพิ่มขึ้นมานะ แต่เวลาบทที่เราเริ่มรู้ตัวแล้วเราจะลดน้ำหนัก ขอสามวันหายเจ็ดวันลด <laughs> หรือไม่ก็ขอสักเดือนนึงอะไรประมาณนี้ครับเอากันเป็นสิบ สิบโลเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับที่ มีสตินะครับที่อยากจะลดน้ำหนักตัวนี้ครับลองอดทนและมีวินัยต่อตัวเองนะครับผมเชื่อว่า ในสิบข้อนะครับที่กำลังจะเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับถ้าค่อยๆปรับเอานะครับจะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักแล้วไม่กลับไปอ้วนอีกทุกคนเลยทีเดียวนะ มีอะไรบ้างข้อแรกเลยนะครับก็คือการไม่ยอมทานอาหารมื้อเช้านั่นเอง นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่านะครับการลดน้ำหนักด้วยการไม่ทานอาหารมื้อเช้าเนี่ยมันเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ ใช้คำว่าไม่ผิดไม่ถูกต้องดีกว่านะครับไม่ถูกต้องครบหมดทั้งหมดนะครับเพราะ การที่มื้อเช้านะครับไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยรับสารอาหารไม่เพียงพอนะ และประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับลดลงอีกนะครับแล้วยังไม่พอนะครับยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำ ระบบเผาผลาญเนี่ยผิดปกตินะครับแล้วร่างกายจะรู้สึกหิวอยากกินจุบกินจิบ มันก็ยิ่งทำให้เราลดน้ำหนักยากขึ้นไปอีกใช่ป่ะส่วนข้อที่สองนะครับออกกำลังกายตอนท้องว่าง นะครับเอ่อตรงนี้นะครับถ้าเราเรานะครับไม่หาอะไรรับประทานก่อนออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นความลดความอ้วนที่ แม้ว่าทฤษฎีบางอันเนี่ยมันจะโอเคนะครับแต่อยากจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่กินอะไรมาเลยแล้วเราออกกำลังกายเนี่ยหลังออกกำลังกายเนี่ยเราจะรู้สึก เหนื่อย นะหิวนะครับแล้วก็เกิดตะบะแตกนะครับอย่างพังกันแล้วกันนะครับเนาะเพราะมันหิวจัดนะครับอะไรก็ได้ลองท้องไปก่อนนะครับสักก่อนที่ออกกำลังกายสักนิดนึงโดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรตนะเอ่อนะครับที่มัน ย่อยง่ายย่อยไวเป็นน้ำตาลเป็นพลังงานในการออกกำลังกายได้เร็วแบบนี้ครับถ้าเราลดน้ำหนักแบบนี้นะครับมันจะดีกว่านะ อันที่สามเลยนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมานะครับแล้วมันก็จะทำให้ฮอร์โมนอิ่มนะครับที่เรียกว่าฮอร์โมนเลปตินนะเป็นควบคุมความอยากอาหารตัวนี้ปั๊บนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับต้องการใช้พลังงานอยู่นะจึงรู้สึกหิวตลอดเวลานะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เราทำให้เราอ้วนนั่นเองนะ ส่วนข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องการตามใจปากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงจุดนี้ต้องใช้คำว่า บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าจริงแล้วหิวแต่ความจริงเนี่ยมันเป็นแค่ความกระหายเท่านั้นเองนะครับลองแก้ไขด้วยการดื่มน้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะแต่ถ้าน้ำเปล่าแล้วมันยังหิวจริงมือไม้สั่นใจสั่นวิววิวมาเนี่ยเอออันนี้หิวจริงอันนี้ค่อยไปทานข้าวนะครับเนาะส่วนข้อที่ห้าก็คือทานมื้อย่อยบ่อยเกินไปนะครับเอ่อถ้าการลดน้ำหนักแล้วต้องทานหลายๆมื้อนะครับแม้ว่านะครับมันจะช่วยเร่งการเผาผลาญในการที่เติมพลังงานเข้าไปในย่อยๆตรงนี้ขึ้นไปในขณะเดียวกันเนี่ยมันกลับได้เป็นพฤติกรรมของการกินจุบกินจิบกินถี่กินย่อยขึ้นไปนะครับยิ่งทำให้การร่างกายสะสมพลังงานเยอะเกิน ส่วนข้อที่หกเนี่ยมันเครียดเกิน เมื่อร่างกายมันเครียดนะก็อย่างที่รู้นะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาเนี่ยมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้นนะครับด้านร่างกายนะครับก็จะรับฮอร์โมนนะครับเอ่อซึ่งตัวนี้นะครับมันทำให้เราชดเชยพลังงานที่เราสูญเสียไปทำให้เรากินมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือหาออกกินขึ้นเวลาเครียดอะนะครับข้อที่เจ็ดคือไม่ออกกำลังกายเลยนะครับเอ่อนะครับมีสูตร ลดเพียบเลยนะครับเอ่อสูตรนั้นก็ดีสูตรนี้ก็ดีแต่ไม่มีเรื่องของการออกกำลังกายเลยตัวนี้ปั๊บนะครับ เอ่อสารอาหารที่ดีนะครับมันก็โอกาสที่ร่างกายจะนำไปใช้อย่างเช่นโปรตีนนะครับเอาไปใช้เป็นเอ่อเป็นกล้ามเนื้อใช่ป่ะนะครับมันก็ มีใช้เป็นกล้ามเนื้อก็จริงแต่กล้ามเนื้อที่ไม่ได้รับการพัฒนาไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็ไม่แข็งแรงพอมันไม่แข็งแรงนะครับการเผาผลาญของเรามันก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เน้นเพิ่มนะครับว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับเราจะช่วยได้มากขึ้น ข้อที่แปดเนี่ยไม่รู้จักการรอคอยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ร่างกายน้ำหนักเราจะลดลงมาทุกครั้งเนี่ยมันเกิดจากการที่ปรับกระบวนการเผาผลาญภายในร่างกายนะครับให้มันเทียบเท่ากับอาหารที่เรากินเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างที่ร่างกายยังปรับตัวเนี่ยน้ำหนักอาจจะไม่ลดนะครับไขมันอาจจะยังไม่ลงเนี่ยครับคุณต้องรู้จักรอคอยสักระยะหนึ่งถ้ามั่นใจว่าวิธีการถูกต้องแล้วครับมันจะต้องลงในที่สุดแน่นอน ส่วนข้อที่เก้าอันนี้พวกชอบให้รางวัลกับตัวเองนะเอออ้าเย่ลงไปแล้วหนึ่งโลนะครับอ่าขอเอาสักนิดหนึ่งนะครับนะมื้ออะไรอะไร cheat meal นะนะครับ cheat meal สักหนักๆสักดอกหนึ่งนะครับอุตส่าห์ลดมาตั้งหลายขีดนะนะเออนะครับเจอ cheat meal เข้าไปดอกเดียวจบเลยนะ แล้วอันท้ายสุดนะครับถ้าพยายามมาทั้งหมดแล้ว ยังรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ผลตรงนี้ปั๊บเนี่ยอาจจะมีโรคอะไรบางอย่างที่มันแฝงอยู่ภายในร่างกายเราอย่างเช่นพวกต่อมไทรอยด์ก็ดี รวมถึง ตับอ่อนที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินมันมีปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ดีอย่างเงี้ยครับเป็นโรคซึ่ง ต้องผ่านการดูแลของแพทย์นะครับลองไปตรวจดูรายละเอียดดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเผื่อมันจะช่วยคุณได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิบข้อนี้นะครับเพื่อนๆลองไปปรับพิจารณาดูกับตัวเองดูนะครับว่าเรามีอันไหนบ้างนะครับที่มันยัง ไม่คาบเกี่ยวกับตรงนี้นะปั๊บเนี่ยก็ลองไปปรับดูนะครับในเพื่อนใดที่มีคำถามปัญหาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักตัวนี้นะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเนี่ยสามารถพิมพ์ปัญหาคำถามนะครับเข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับจะได้ช่วยเข้าไปตอบช่วยไปดูให้นะ